สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ <laughs> มื้อเย็น Micky เป็น Club Sandwich นะคะเพื่อนๆ Club Sandwich My dinner today is club sandwich. สี อ๋อไข่น่ากินมาก แล้วก็เปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายเป็นสลัดผักนะคะ สลัดผักสดนะคะ อือฮึ แล้วก็มีน้ำสลัดใส่มาให้ด้วย น้ำสลัดแบบอิตาลีนะคะ น่าทานมากเลย กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ โอเค อุ้ย น่าทานมาก สิ หิวแล้ว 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 กินกันดีกว่านะ โอเค กินกันแล้วค่ะ หิวแล้ว